ห้า สิ่งที่คุณต้องดูสำหรับคัดหุ้นเจ๋งๆ ได้ทั่วโลก ข้อที่ หนึ่ง อี พี เอส growth หรืออัตราการเติบโตของ อี พี เอส อี พี เอส เป็นสิ่งที่นักลงทุนส่วนใหญ่ดูอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าการดูแค่ อี พี เอส อย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอ อี พี เอส ที่ดีจะต้องมีความสม่ำเสมอและเติบโตอย่างต่อเนื่องได้ด้วยยิ่งดี ข้อที่ สอง operating cash flow หรือกระแสเงินสดจากการดำเนินงาน การดูแค่ อี พี เอส อย่างเดียวเนี่ยเราอาจจะถูกหลอกได้นะครับ เพราะว่ามีการแต่งบัญชีได้ง่ายในงบกำไรขาดทุน operating cash flow เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าบริษัทขายของได้จริง เก็บเงินลูกค้าได้ และไม่มีการปลอมบัญชีครับ ที่ สาม net profit margin หรืออัตราส่วนกำไรสุทธิ บริษัทที่มี net profit margin สูงๆนะครับในช่วงของเศรษฐกิจดีๆเนี่ยคุณสามารถที่จะเอาเงินส่วนของกำไรเนี่ยไปพัฒนาให้บริษัทเติบโตได้ และในช่วงของเศรษฐกิจที่ไม่ดีนะครับคุณก็มีโอกาสที่จะรอดได้สูง เพราะฉะนั้นจงลองมองหาบริษัทที่มี net profit margin ตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับถ้าคุณเจอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ยิ่งดี แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของธุรกิจด้วยนะครับ ข้อที่ สี่ Return on Equity หรืออัตราผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ เวลาตอนที่เรามีเงินเหลืออยู่เนี่ยเราอยากเอาเงินเราไปฝากหรือเอาไปลงทุนอะไรก็ตามเนี่ยเราอยากจะเอาไปไว้ในที่ที่เราจะได้กำไรสูงสุดถูกไหมครับ อาร์ โอ อี เนี่ยคือเป็นตัวเลขที่บอกความสามารถตรงนี้เลย เป็นตัวที่จะใช้วัดว่าผู้บริหารหรือตัวบริษัทเองเนี่ยนะครับมีความสามารถในการทำกำไรต่อทุนที่เราใส่เข้าไปในบริษัทเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าเราเจอบริษัทที่มี อาร์ โอ อี ตั้งแต่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะครับแล้วมีความต่อเนื่องสม่ำเสมอด้วยเนี่ยก็จะยิ่งดี แต่ยังไงก็ตามถ้ามีบางปีที่มี อาร์ โอ อี กระโดดขึ้นมามากเป็นพิเศษนะครับเราอาจจะต้องพิจารณาเรื่องอื่นด้วยว่ามันมีปัจจัยแวดล้อมอะไรเข้ามาทำให้มันมีกำไรเพิ่มเข้ามามากผิดปกติหรือเปล่าด้วยนะครับ ข้อที่ ห้า ครับ คือมี fair value ด้วยหรือมีราคาที่เหมาะสมนั่นเอง วิธีการวัดมูลค่าง่ายๆนะครับ ผมก็แนะนำให้ใช้ พี อี นะครับ หรือ price to earning per share นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นอัตราส่วนที่คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะใช้กันอยู่แล้วนะครับ วิธีการคัดกรองง่ายๆเนี่ยอาจจะใช้ พี อี ณ ปัจจุบันนะครับ เทียบกับ พี อี ของตัวบริษัทนั่นเองในอดีตนะครับ อาจจะย้อนไปสักประมาณ ห้า ปีก็ได้นะครับ หรือเราจะเทียบกับเพื่อนๆในอุตสาหกรรมเดียวกัน แต่ว่าการเทียบกับบริษัทอื่นๆเนี่ยควรจะเป็นบริษัทที่มีลักษณะที่ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ มีไซส์ของธุรกิจที่ใกล้เคียงกันมากๆจำนวนสาขาใกล้เคียงกัน แล้วก็มีการดำเนินงานในประเทศที่ใกล้เคียงกันด้วยนะครับ พวกนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่ช่วยวัดได้อย่างหนึ่งนะครับ ในรายละเอียดอื่นๆ เพิ่มเติมเนี่ยอาจจะต้องมาวิเคราะห์กันเพิ่มนะครับในเรื่องของการทำ valuation
ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรืออยากรู้เรื่องอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วก็ฝากติดตามช่องเอาไว้สำหรับเทคนิคเกี่ยวกับการลงทุนได้ทั่วโลกนะครับ